สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีท่าที่เราจะยืดข้อสะโพกมาฝากกันนะคะ ใครที่นั่งนานๆหรือว่ามีอาการตึงข้อสะโพกตึงรั้ง ตึงไปถึงหลังล่างถึงก้นนะคะ ท่านี้ง่ายมากๆอีกแล้วลองฝึกกันดูนะคะ เราชันเข่าขึ้นมาเสร็จแล้ววางเท้าข้างหนึ่งไว้ด้านหน้า ตั้งเท้าหลังไว้นะคะ พอเราตั้งเท้าหลังแล้ว เราอย่าจมสะโพกลงไปนะ ยกขึ้นมาก่อน แล้วสะโพกเราเนี่ยให้เราเหมือนดึงกระดูกรองนั่งเราชี้ลงไปหาพื้นด้านล่างนะคะตรงๆแบบนี้ แล้วเก็บสะโพกแบบนี้ไว้นะคะ เราค่อยๆโยกสะโพกไปด้านหน้า ให้รู้สึกว่าโคนขาด้านหน้าตึง เสร็จแล้วกลับมา แล้วปรับเฉียงไป สี่สิบห้า องศา นี่เก็บไว้ เฉียงไปกับสะโพกไปกับขาเรา สี่สิบห้า อีกฝั่งหนึ่ง เก้าสิบ องศา แต่ถ้าเกิดตึงมากไม่ได้ เก้าสิบ ไม่เป็นไรนะคะ เอาเท่าที่ได้ แล้วเฉียงไปด้านข้าง แต่เราจะไม่แอ่นก้นแบบนี้นะคะ เก็บเข้ามาเหมือนเดิม แล้วเฉียงไปด้านข้าง เก้าสิบ กลับมา สี่สิบห้า กลับมาด้านหน้าตรงๆ แล้วหย่อนลงไปแบบนี้นะคะ ดูอีกฝั่งหนึ่ง อ่ะ ก้นไม่แอ่น เก็บก้นก่อน ไปด้านหน้า ฮึบ จะรู้สึกตึงที่โคนขา หน้าขา เสร็จแล้ว สี่สิบห้า องศา เก็บท้องเหมือนเดิม เฉียงไปด้านข้าง เราจะเริ่มรู้สึกตึง รอบๆสะโพกโคนขา เก้าสิบ องศา เก็บท้องเหมือนเดิมนะคะ แล้วเอียงไป เก้าสิบ แล้วกลับมา ทำแบบนี้นะคะ สัก สามสี่ รอบให้เรารู้สึกว่าข้อสะโพกเราเบาขึ้น ทำสองข้างขวาซ้ายสลับกัน ลองฝึกดูค่ะ